สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายมื้อนี้เข้าในเมืองได้จ้า วันนี้นั่งรถไฟนะคะ นั่งรถไฟเข้าเมืองอุปซอลาคุณ คุณชายดีใจใหญ่เลย ชอบใจ <laughs> ยิ้มแป้นเลย นานๆจะได้นั่งรถเมล์เข้าเมืองค่ะ ส่วนมากจะขับรถไปเองใช่ไหม เออตอนนี้แบบว่าเพิ่นนั่นนั่นแหม่พี่น้อง โอ้ยมึนกินเบียร์ไปหลายกระป๋องแล้วสองสามกระป๋องแล้วบ่กล้าขับรถก็ต้องนั่งรถเมล์ สิเข้าไปกินข้าวแลงอยู่ ร้านอาหารไทยในอุปซาลาจ้ะพอดีมีญาติเพิ่นเฮ็ดงานอยู่หั่นเนาะ ญาติเพิ่นนั่นมาเป็นกุ๊กอยู่หั่นแต่กี้เพิ่นอยู่สต็อกโฮล์มบัดนี้เขาเจ้าปิดร้านนั้นก็เลยเพิ่นก็ย้ายกลับมาอยู่หม้องนี้คือเก่า สาขานี้ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ พี่น้องคะเบิ่งวิวข้างทางไปนำกันจ้ะ ค่ารถเมล์ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า โครนนะคะ ภายใน เก้าสิบ นาทีนะคะ หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งอ่ะพี่น้อง เราสามารถคือแบบว่า ไปได้หลายต่อค่ะ จากบ้านยายพรเข้ามาในเมืองนี่ก็ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ สี่สิบ นาทีหลังจากนั้นคุณจะไปต่ออีกสายอื่น รถเมล์สายอื่นไปที่อื่นก็ได้ภายใน เก้าสิบ นาทีเนี่ย ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็ราคานี้ค่ะ ในราคา เก้าสิบ บาท หรือว่าคุณมาเก้า เอ่อ อะไรนะ ราคา สามสิบเก้า บาท โอ้ สามสิบเก้า โครน หรือคุณมาซื้อของในเมือง แล้วคุณก็กลับ เลย ซื้อของเสร็จกลับเลยภายในชั่วโมงครึ่งเนี่ย คุณก็ไม่ต้องเสียตังค์อีก คุณก็ใช้บัตรตั๋วใบเดิมนี่แหละ กลับ ก็ ถ้าเรามาแบบ ไปหลายที่จะคุ้มค่ะ ถ้ามาที่เดียวไม่คุ้มค่ะ อย่างยายพรมานี่เนาะ ไปกลับก็ตก สามสิบเก้าก็หกสิบเจ็ดสิบกว่าบาทพี่น้อง เจ็ดสิบแปดโครน ก็แพงอยู่นะ เอ่อแพงอยู่นะเจ็ดสิบแปดโครนเนี่ย ก็โอ้ยร้อยสองร้อยพู้นเด้อพี่น้อง แพงจ้ะ ค่าเดินทางแพงอยู่คันเราเอารถมาเองมันก็บ่คุ้มเนาะ ถ้าเราขับรถมาเองนะมันก็มีที่ก็ต้องมาเสียค่าที่จอดใช่ไหมสมมติเรามาทานอาหารอย่างเงี้ยเรามากินอาหารเย็น เราก็ใช้เวลาอย่างต่ำก็สามชั่วโมงอยู่แล้วใช่ไหมค่าจอดรถก็บางที บางทีนะค่าจอดรถแพงกว่าค่าอาหารค่ะ เราก็เลยต้องนั่งรถเมล์มาถูกกว่า นี่ค่ะนี่รถก็ติดนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไอ้ต้นที่เห็นยังไม่มีใบนะกำลังแตกช่อดอกนะคะเป็นดอกผักกุ่มอ่ะพี่น้องที่คนไทยที่อยู่ต่างแดนเขาเก็บกันน่ะ ยายพรก็ก็ก็เคยเก็บมาทอดใส่ไข่เจียวหรือมาแกงส้มก็ได้นะคะ ผักกุ่มมันจะเป็นดอกเหลืองๆสวยแต่ว่าคนไทยก็เก็บมากิน มันมันกินได้อะมันคล้ายๆเหมือนผักสโหน่บ้านเราไหม นั่นแหละค่ะเขากำลังออกดอกค่ะเนี่ยอีกหน่อยถ้าออกนี่ก็จะเหลืองสวยงามถ้าอยู่ในในในเมืองอย่างเงี้ยเขาก็จะปลูกเป็นไม้ประดับเนาะ นั่นแหละถ้าถ้าอยู่นอกเมืองเราก็เก็บกินได้ถ้าอยู่นี่ไม่มีใครกล้าเก็บหรอกค่ะ <laughs> เดี๋ยวคนก็จะว่าทำอะไรมันเป็นแบบว่าเขาปลูกตาม ขอบไหล่ถนนเนาะให้ดูสวยงามถ้าเป็นเขามีใบเขาก็จะสวย เวลาเขาเปลี่ยนสี นี่เราเข้ามาในเมืองแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้วพี่น้อง เข้ามาในบริเวณในเมืองแล้วแต่ว่า ใกล้จะถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะเพราะว่ารถจะไปสุดสายที่สถานีรถไฟค่ะ นี่ เห็นไหมตรงนี้มันมีที่ชาร์จแบตด้วยค่ะ เนี่ยยายพรก็หาอยู่ตรงปกติมันอยู่จะข้าจะอยู่ข้างๆเบาะใช่ไหมถ้ารถรถรถเมล์รถทัวร์ทั่วไปแต่ในรถเมล์เขาอยู่บนดาดฟ้าโอ้เขาอยู่บนหลังคาใต้เพดานหลังคานี่ค่ะ นี่เราเข้ามาในเมืองแล้วนะคะ ตรงสี่แยกไฟแดงก็อ่ารถก็จะไม่เยอะพี่น้อง ในเมืองมันก็จะมี รถเยอะนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะมากเหมือนบ้านเรา แต่มันก็ช่วงนี้มันเป็นเวลาเด็กเลิกเรียนค่ะสามโมงกว่าเนาะสามโมงสี่สิบแล้วก็คนเลิกงานด้วย ตอนนี้รถบนรถเมล์เนี่ยคนเต็มนะคะยายพรก็เลยไม่ได้ถ่ายเข้าไปข้างในกลัวติด ผู้คน ก็เลยถ่ายให้ชมวิวข้างนอกไปก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้รถติดนะคะแต่ว่าไม่มีรถเลยค่ะเขาก็ติดไฟแดงตาม ที่เขากำหนดไว้อะพี่น้องอัตโนมัติใช่ไหม ยายพรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ค่ะ เขาไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่ยืนตามสี่แยกตามไอ้นั่นน่ะ เราก็เลยไม่รู้ไอ้ตรงนี้คือปุ่มกด stop นะคะ กดเวลาเราจะลงอีกป้ายหน้าอย่างเงี้ย เราก็กดแล้วมันก็จะขึ้นไฟตรงเนี้ย คำว่า stanna แล้วก็คำว่า stop ตรงคนขับเขาก็ ก็รู้แล้วว่าจะมีผู้โดยสารลง เขาก็จะจอดให้พวกเราลง ถ้าเรากดก่อนหนึ่ง สมมติสถานีนี้ สถานีหน้าเราก็กดไว้เลย ตรงนี้สี่แยก สี่แยกก็จะมีคน รอข้ามถนนแต่ไม่มีรถนะคะ ดูดิ รถก็มีแค่นี้แหละค่ะ ไม่เยอะ ก็ห่างๆเนี่ยค่ะ ในเมือง อันนี้เป็นจังหวัดค่ะ เป็นจังหวัด จังหวัดใหญ่เหมือนกันนะ จังหวัดนี้ รู้สึกว่าจะเป็นอันดับห้าของสวีเดนไหม ที่ที่จังหวัดใหญ่ มันก็จะมีเยตบอยเนาะ ที่ใหญ่ แล้วก็รูเลียว รู รูเหลียวใช่ไหม เรียกถูกไหม แล้วก็อะไรอีกอ่ะ อันนี้ก็อุปซาลาก็ใหญ่ อันดับห้าไหม คิดว่านะ ถ้ายายพรจำไม่ผิดนะ สมัยเรียนอ่ะกศนอ่ะ สมัยมาเรียนภาษาใหม่ๆ ครูเขาก็จะให้เราเรียนเกี่ยวกับอ่าสัง ไอเกี่ยวกับเนี่ยประเทศเขาเนี่ย เนี่ย มารู้สึกว่าจะเป็นอันดับห้าของประเทศสวีเดนไหม ถ้ายายพรพูดผิดก็ขออภัยนะคะ ไอ้ที่ว่าจังหวัดใหญ่ อันนี้แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงเราก็จะเลี้ยวไปจอดสุดสายที่หัวลำโพงค่ะ บ้านเราเรียกหัวลำโพง ที่สถานีรถไฟเมืองอุปซาลานะคะ แล้วเราก็จะเดินข้ามถนนไป มันก็จะเป็นร้านอาหารไทย ส่วนมากร้านอาหารนะ ไทยร้านอาหารแบบนานาชาติเนาะ เขาก็จะอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟเนาะ เนี่ยเราเลี้ยวเข้ามาตรงสถานีรถไฟแล้วนะคะ แล้วก็จะถึงที่จอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงรถแล้วค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ